สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับ คลิปของกบยางมือใหม่นะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิปกบยางมือใหม่นะแล้วก็ล่าสุดน้าหนวดได้ทำเจ้า F35A นะครับก็เป็นเครื่องบินยางนะตามที่ลูกค้า request มาแล้วก็มีนะสอบถามมาหลายท่านเหมือนกันFC หลายคนนะครับสอบถามมานะครับว่าน้าหนวดครับช่วยสอนวิธีการนะสร้าง F35 หน่อยโมนมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รายละเอียดมันเป็นอย่างไรบ้างได้เลยนะครับมาเริ่มจากตัวโมนกันก่อนแล้วกันนะครับเจ้าตัวอุปกรณ์ไอ้คะเจ้าตัวชิ้นงานเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวโมนนะครับ สร้างมาจากจินตนาการเลยนะใช้ปูนปลาสเตอร์นะครับ หล่อขึ้นรูปมาแล้วก็มันจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมก่อนนะแล้วจากนั้นก็ค่อยๆมาเหลานะครับเอากระดาษทรายค่อยๆขัดค่อยๆแต่งนะครับหรือว่าจะเป็นพวกมีดค่อยๆขูดไปก็ได้นะครับใครมีมีดก็ใช้มีดใครมีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายได้นะครับ จินตนาการล้วนๆนะครับวัยรุ่นบอกได้เลยนะครับของพวกนี้ดูจากรูปภาพแล้วก็ค่อยๆจินตนาการสร้างไปนะครับตัวนี้น้าหนวดก็สร้างมาจากจินตนาการที่ลูกค้าส่งรูปถ่ายมาเหมือนกันนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะน้าหนวดก็พยายามทำขึ้นมาให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นแหละมันอาจจะไม่เหมือน 100% นะครับ ให้คิดไว้ว่ามันคืองานศิลปะนะครับมันไม่จำเป็นต้องเหมือน 100% ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเค้าโครงต่างๆรายละเอียดนะครับที่เราสามารถเก็บได้เก็บมาให้หมดเลยนะครับตัวนี้น้าหนวดก็เก็บน่าจะเป็นเครื่องไอพ่นนะครับด้านข้าง2อันนะครับแล้วก็ท้องแล้วก็หัวนะครับมันออกจะแนวอ้วนๆสักหน่อยนะครับแต่ก็คาดการณ์ว่าคงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับลูกค้าก็ชอบด้วยนะครับก็หลังจากที่เราทำตัวโมนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเบื้องต้นนะน้าหนวดคาดการณ์ว่าน้าหนวดเคยสอนไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสรีระของ ตาเบ็ดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการออกแบบ ตัวโมนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้เอาสรีระของตาเบ็ดมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับน้าหนวดเลือกใช้เบ็ด 1O สีไทเทเนียมนะครับเห็นไหมครับเชฟมันจะรับกันพอดีเพราะน้าหนวดตัดท้ายออกนะปาดท้ายตรงนี้ออกนะครับให้เชฟมันรับกับเบ็ด 1O พอดีนะครับแล้วก็มันจะนั่งอยู่บนบ่าของเบ็ด 1O พอดีนะครับเวลาจัดวางหรือวางตำแหน่งไว้แล้วเนี่ยนะครับมันจะลงแบบนี้พอดีเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับดีกว่านะครับเล่าให้ฟังบ่อยแล้วด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบโมนเนี่ยนะครับแต่รอบนี้มีคนขอมาเฉพาะเจาะจงเจ้า F35A ก็เลยจัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นตัวโมนนะครับหลังจากนั้นหลายๆคนก็คงงงว่าแล้วมันเป็น F35 ได้ยังไงนะครับอ่ะหลังจากนั้นพอเรามาชุบนะครับเราชุบน้ำยางใสไป2รอบนะครับชุบที่ตัวแบบนี้ก่อนนะชุบน้ำยางใสไป2รอบพอชุบน้ำยางใส2รอบเสร็จปั๊บเราเริ่มเอาโฟม EVA เลยนะครับโฟม EVA เป็นแบบไหนนะครับก็เหมือนโฟมด้ามคันเบ็ดนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ โฟม EVA มาตัดแต่งนะครับทำปีกนะปีกเจ้า F35 นะครับปีกท้ายคัดท้ายอะไรต่างๆพวกนี้แหละนะครับ วางตำแหน่งให้มันคล้ายๆกับในรูปที่ลูกค้าส่งมานะแล้วก็ติด ไอตัวโฟม EVA เนี่ยเข้ากับตัว body ด้วย กาวยางนะครับติดเข้าไปด้วยกาวยางนั่นเองนะแล้วก็ค่อยๆแต่งให้มันได้ที่ได้ทางนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราวางตำแหน่งของตัวปีกตัวอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ไปทำการชุบสีขาวอีก2รอบนะครับจากที่ใครฟังเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะชุบไป2รอบแล้วใช่ไหมเป็นน้ำยางใสใช่ไหมแล้วก็เรามาชุบน้ำยางขาวอีก2รอบนั่นเองนะครับพอ2รอบเสร็จปั๊บเนี่ยให้เราเนี่ยทำการชุบ มันรวมทั้งหมดเป็น4แล้วใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราชุบสีเทานะครับสีเทานี่ก็ผสมไม่ยากหรอกนะครับก็เอาสีขาวผสมกับสีดำก็ได้สีเทาแล้วแหละนะครับก็น้ำยางใสที่เรามีเนี่ยนะครับก็หรือว่าน้ำยางขาวที่เรามีแบ่งมาผสมเป็นสีเทาก็ไม่ยากนะครับก็เอามาผสมกับสีดำนิดนึงนะครับก็ได้เป็นสีเทาแล้วนะครับพอหลังจากนั้นชุบสีเทาเสร็จนะเราก็ปล่อยให้แห้งนะครับปล่อยให้แห้งเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ทำการมาตกแต่งลวดลายนะครับไอ้ตัวลายสีเนี่ยนะครับบนตัวมันเนี่ยไม่ใช่สีขาวนะมันคือการเอาสีเทาเดี๋ยวนะการเอาสีขาวมาผสมกับสีเทานิดนึงนะครับสีเทาพื้นมันนะครับมันก็จะได้สีที่สว่างขึ้นมานะครับก็ทำการวาดลวดลายตกแต่งตามแบบนะครับน้าหนวดก็ทำการเขียนหนวดนะครับสัญลักษณ์ของน้าหนวดเองนะแล้วก็ทำการเขียนสัญลักษณ์ธงชาติแบบนี้นะครับแล้วก็เขียน F35 แบบนี้เลยนะตรง ปากหนาตรงนี้นะครับก็เอาสีเทานี่แหละจุ่มปลายตะเกียบนะครับแล้วก็ แปะลงไปนะครับสัก2รอบนะครับแล้วก็เอาสีทองอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันดูโดดเด่นนะครับให้มันดูโดดเด่นนะครับก็กลายเป็นจุดกันปากฉีกที่ชัดเจนนั่นเองนะครับนี่หลังจากนั้นยังไม่เสร็จนะให้เราเนี่ยนำไปชุบเงานะครับการชุบเงาเนี่ยก็ลองหาดูนะมีขายนะครับน้ำยาเคลือบเงาหรือน้ำยารักษาเนื้อยางนะครับน้ำยาชุบเงาเนี่ย จากทางนำโชคนาคแย้มก็มีขายนะครับทาง Facebook นะครับก็ลองดูมีหลากหลายเจ้านะครับลองไปดูนะครับสเปค USA ทั้งนั้นแหละนะครับใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับเคลือบเงานะครับเคลือบเงาเสร็จเนี่ยให้เรา ทิ้งไว้อีกข้ามคืนเลยนะครับ12 ชั่วโมงนะครับน้าหนวดก็ทิ้งไว้12 ชั่วโมงนั่นแหละนะครับแล้วเราก็มาถอดออกนะครับการถอดออกก็ปิ้นปกติเลยนะครับใครที่สงสัยว่ามันจะถอดออกยังไงลองย้อนไปดูนะครับน้าหนวดเคยทำคลิปเจ้าหัวคาราบาวนะครับไปให้ดู1ตัวแล้ววิธีการถอดออกมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็เป็นโฟม EVA มันก็ให้ตัวได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการสร้างจินตนาการของศิลปะนะครับเท่านั้นเองนะเพราะว่าตัวโมนมันมีแค่นี้นะครับส่วนที่เหลือนี่มันเป็นองค์ประกอบที่เราใช้วัสดุอื่นๆมาเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาประกอบชุดเบ็ดนะครับ ชุดเบ็ดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะครับด้านหน้าเนี่ยก็คือไว้ใส่ทีหลังแล้วกันนะครับเป็นห่วง split ring นะครับแต่ชุดเบ็ดจริงๆเนี่ยก็จะเป็นนะครับ ลูกหมุนเบอร์4นะครับตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือลูกหมุนเบอร์4นะครับคล้องด้วยเบ็ดไม่ใช่ดิคล้องด้วย split ring อีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มระยะในการประกอบนะครับคล้องด้วย split ring อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอา split ring เนี่ยไปคล้องที่ก้านเบ็ดนะครับนี่คล้องที่ก้านเบ็ดเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ด 1O สีไทเทเนียมของ SNS นะครับส่วนชุดด้านในชุดน้ำหนักเนี่ยก็เป็นตะกั่วฟิวส์นะครับบีบนิดนึงนะครับแล้วค่อยหุ้มด้วยท่อหดนั่นเองนะแล้วก็ชุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็น split ring คล้องที่ก้านเบ็ดนะครับวิธีใส่นั้นเคยทำไปให้ดูแล้วลองย้อนไปดูใน playlist ของ ตัวกบยางมือใหม่ได้นะครับมีอยู่นะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับชุดท้ายตัวนี้ก็เป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับน้าหนวดเลือกใช้เบอร์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ split ring อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใบ spin คู่นะครับใบ spin คู่ตัวนี้ก็จะเป็นใบตีน้ำสร้างฟองกับใบเคาะนั่นเองนะครับ จบก็เลยกลายมาเป็นเจ้า F35 แบบนี้เลยนะครับอันนั้นคือขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่น้าหนวดได้รังสรรค์เจ้า F35 ขึ้นมานั่นเองนะน่าจะขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวนึกก่อนนะไม่น่ามีนะก็อธิบายไปค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะเนาะตั้งแต่วิธีการสร้างโมนนะจนไปถึงการ ชุบนะการแกะออกจากโมนการวาดลวดลายจริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นงานศิลปะนะครับอย่าไปคิดว่าทำแล้วมันต้องเป๊ะหรือมันต้องอะไรนะครับให้เราคิดว่าให้เราเนี่ยเลือก สิ่งที่เราอยากจะทำนะครับแล้วนำมาบรรเลงบนตัวชิ้นงานให้มันออกมาเป็นแนวของศิลปะอย่างน้าหนวดเองเนี่ยก็เป็นแค่ผู้ที่ถ่ายทอด จินตนาการของนานานักตกปลาเนี่ยลงไปบนชิ้นงานศิลปะเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พยายาม มีความชอบกับมันด้วยนะครับ บางคนถามว่าน้าหนวดครับวาดลายแบบนี้วาดยังไงก็วาดมาจาก ตัวชิ้นงานจริงนั่นแหละนะครับก็ดูคือมันไม่ต้องเหมือนเป๊ะไงนะพอมันไม่ต้องเหมือนเป๊ะเนี่ยที่เหลือมันคืองานศิลปะมันจะมีความเบี้ยวความเอียงความอะไรแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของลวดลายนะแต่ส่วนองค์ประกอบอื่นๆที่มันจะต้องสวยงามเนี่ยก็พวกปีกพวกอะไรพวกเนี้ยที่ให้มันดูแล้วเนี่ยสมจริงนิดนึงอะไรแค่นั้นเองนะครับมันอาจจะไม่ได้สมจริง 100% นะแต่ก็ทำให้ลูกค้าประทับใจเท่านั้นเองตัวนี้นะครับ ส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าชอบนะครับประทับใจในตัวชิ้นงานนะครับก็ถือว่าปิดจ็อบไปได้อย่างสวยงามนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายทอดประสบการณ์สำหรับเจ้า F35 โดยครบถ้วนนะครับน้าหนวดคิดว่าก็ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับไม่มีใครเขาให้อย่างนี้หรอกนะครับยกเว้นน้าหนวดนี่แหละขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยละกันนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพนะครับข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้าหนวดได้เลยนะยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะครับเพื่อถ่ายทอดเป็นวิทยาทานร่วมกันสำหรับงานศิลปะนั่นเองนะครับเอา ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับฝากนะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะเอามาอธิบายกันเพิ่มเติมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด